สวัสดีนะครับ ก็พบกับช่องตลาดนัดพระเครื่องเมืองไทยอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้ จะพาท่านมาพบกับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับนะ เกจิ ยุคใหม่ที่ มีราคาแพงอีกองค์หนึ่งนะครับนะ สำหรับรูปหล่อ องค์นี้ มีชื่อว่า บล็อกพุงแตกนะครับนะ พุงแตก <laughs> นี่ที่เขาเรียกเซียนเรียกกันนะครับนะก็ผมสันนิษฐานว่าเป็นพระหล่อฉีดนะครับนะ เป็นพระหล่อฉีด นั่งขัดสมาธิถ้านั่งขัดสมาธิแล้วมีชื่อหลวงพ่อกวยอยู่ใต้ฐานนะครับอยู่บนฐานเนี่ยอยู่หน้าฐานเลย แขนจะทะลุนะครับนะ แขนขวานี่จะทะลุ ใบหูจะกลางนะครับนะ พระหล่อนี่จะเรียบร้อยนะครับนะ พระแท้ ไม่ต้องดูให้ดีนะครับนะ พระชุดนี้หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับนะ หาดูได้ยากเพราะมัน ราคาแพงนะครับนะ แล้วก็ คนที่จะมีภาพหรือมีองค์จริงอ่ะ ก็ ต้องลงทุนสูง การได้ภาพมาเนี่ยจึง ลำบากนะครับนะ นี่ครับผมขยายให้ดูนะ เบ้าตาเนี่ย ข้างขวามือองค์พระเนี่ยนะ จะใหญ่นะครับลึกกว้างแล้วข้างซ้ายเนี่ยจะ แคบนะครับนะ ดูนะใบหูทั้งสองข้างจะกลางออกมา คางเหมือนคางคนเลยเห็นไหมครับนะ จมูกโด่งนะ ดูเส้น ไหปลาร้านะครับนะ ดูเส้นสังคติตรงนี้เส้นจีวรเส้นจีวรนะครับ เนี่ยเห็นไหม เส้นสังคติจะมีเส้น ตรงสังคติจะมีเส้นหนึ่งเส้นลึกๆนะครับนะเจาะลงไปลึกๆแล้วก็มีแถบออกมานะ ลองพิจารณานะมีเส้นเอ็นคอด้วยนี่เนี่ยตรงจุดนี้แหละครับคือเขาเรียกพุงแตกนะครับตำหนิตรงนี้แหละครับที่ได้ชื่อว่าเป็น บล็อกพุงแตกนะครับปี22นะครับนะ ก็ลองดูนะครับนะ มือสอดประสานกันเข้ามานะครับ ตรงแขนน่าจะขาดนะครับนะ บริเวณแขนน่าจะขาด ต่อกับมือนะครับนะ เนี่ยดู การนั่งขัดสมาธินะครับนะ นั่งขัดสมาธิราบนะครับนะ มือประสานกัน มือซ้าย จะอยู่ด้านล่างนะครับ มือขวาสอดเข้ามานะครับก็สังเกตดูนะครับนะ สังเกตดูให้ดี ไว้ดูเป็นแบบอย่างนะครับนะ ส่วนตามนี้รายละเอียดต่างๆนี่ ผมก็จะไม่บอกมากมันเกินไปนะครับนะ พระองค์นี้หาองค์จริงยากเหมือนกันนะครับนะเพราะมันแพงนะแล้วก็เขาทำจำนวนน้อยด้วยนะครับนะ ผมได้ภาพมาเนี่ยภาพนี้ น้องๆที่เขามีเขาถ่ายภาพให้ผมนะครับนะอันนี้องค์นี้ผมไม่มีนะบอกตรงเลยครับนะ แต่ว่าผมได้รับ ภาพมาจากน้องๆเขาแล้วก็เลยลงให้ชมให้ท่านชมจะได้เห็นนะครับนะ ตรงสังกติเนี่ยจะมีร่องนะครับนะเห็นไหมมีเส้นนะ นี่ด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเส้นเหมือนกันนะฮะนะตรงฐานเห็นไหม มีร่อง ดูสังคตินะ จุดสำคัญจุดที่ประจำชื่อบ้องผมก็ให้ดูไปแล้วนะมันก็ลอง ถ้าจำไม่ได้ก็ลอง กลับรีเพย์กลับมาดูใหม่ได้นะครับนะ ดูได้หลายเที่ยว ผมก็พยายามดูเหมือนกันนะ เราศึกษาไว้ อาจฟุกได้เหมือนกันนะครับนะถ้าเรารู้แล้ว เราเห็นเราก็ซื้อได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นพระนะครับในการเรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้ ได้ดี จำได้แม่น ก็ได้เปรียบนะครับ เพราะการค้าขายตามตลาดเนี่ยเขาจะวางกันให้เกลื่อนเลยนะมา บางคนเนี่ยดูด้านหลังนะครับมา ตรงท้ายทอยท่านเนี่ยมา เห็นไหม ตรงท้ายทอยจะบุ๋มลงไปนะแล้วก็มีเส้นปลิ้นมาตรงเนี้ยตรงท้ายทอยท่านตรงคอตรงบ่าเนี่ยนะครับนะเห็นไหม ปลิ้นออกมา ใบหูจะกางออกนะครับนะเห็นไหม ด้านขวามือจะเป็นร่องเลยตรงหูเห็นไหม เนี่ยก็ดูที่สังกติด้วยนะครับนะ เรียบเนียนอาจจะเป็นคลื่นบ้างนิดๆนะครับนะ เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะ เราได้เห็นก็ยังดีกว่าไม่ได้เห็นนะ <laughs> ผมลงให้ดูนะ เห็นจะได้จำได้ จะได้ไว้เป็นจุดพิจารณาดีกว่าเราไม่เห็นนะ ไอ้นั่ง ก็ท่าน นั่งจะงอตัวนิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าถ่ายในท่านี้นะ ขอลองพิจารณาดูนะครับนะ ถือว่า โชคดีนะครับนะ ผมได้ภาพมา ครับ แล้วก็เจ้าของอนุญาต ให้ลงได้นะครับ ผมก็ลงไปนะครับนะ แล้วองค์นี้ยังสวยนะครับเนี่ย องค์นี้ก็แสนกว่านะครับนะ ราคา ก็ลองพิจารณาศึกษาดูให้รอบคอบนะ ดูไว้ก่อนเนี่ย ด้านก้นเนี่ยจะอุดทองแดงนะครับนะ และมียัน3ตัวนะครับ มาอุนะครับนะ แทงแต่ใบสวยงามนะครับแล้วก็ อุด กิ่ง มีกิ่ง กิ่ง ก็สวยงามนะครับนะ เนี่ย พระยังยุคใหม่ๆนะปี22เนี่ยราคาเป็นแสนนะครับนะ ก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะครับนะครับ สำหรับ FC แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามา ชมนะครับนะ ก็ก่อนจากกัน ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆที่ผมลง ท่านจะได้รับชมก่อนเพื่อนสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ